One on the beat.
Yeah, KIDDEE. Uh, yeah, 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 yeah. Uh, uh, yeah. มันไม่มีสิ่งใดมาฉุดรั้งก็เหมือนกับเธอที่เธอจะไปก็ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งและก็เหมือนกันจะไม่มีอะไรมาหยุดฉันไม่ว่าจะอีกกี่ฤดูกาลสลับผันฉันก็ยังไม่หยุดรักรู้ว่ามาวัดกับดอกฟ้าแต่ให้ทำยังไงได้ถึงแม้ว่าใจจะอ่อนล้าไม่มีคาถาหรือมนตราที่ทำให้เวลามันเดินช้ารู้เอาไว้ซะต่อให้นานสักเท่าไรข้าก็ยังรักเธอเปรียบประดุจดังนางฟ้าข้าเป็นยักษ์สาที่ไม่มีทางสมดุลรักมันจึงยากนักแต่ก็ดีใจที่ในครั้งหนึ่งเราสองคนนั้นเคยได้ร่วมรักข้าไม่ต้องการจะปะทะเพราะว่ารู้อยู่แล้วไม่มีอะไรจะเอาไปสู้หรือจะทำให้เธอนั้นได้อย่างสมใจหวังได้แต่ฝันช่วงกลางวันยามกลางคืนคุยกับจันว่าตัวข้าคงรับไม่ได้ว่าเธอได้เห็นเธอนั้นไปอยู่กับมันให้อะไรกันสิ่งใดโดนบันดาลให้แม่หาฤทัยนั้นต้องมาจากไปจากกันไปไกลแต่ฉันจะยังอยู่ตรงนี้เอาแต่มองพระอาทิตย์เหมือนกับยังทันตะวันทรงเซอร์ดูเป็นแบดแต่คงไม่ชอบเธออยากไปอยู่กับหนุ่มผู้ดีที่สักกางเกงทรงสลักหรือว่าสวักแกข้างหลังต้องสะพาย backpack ไอเรามันไม่ใช่เรามันเป็นผู้ชายแบบสไตล์แฟบแจ็คมันไม่มีสิ่งใดมาฉุดรั้งก็เหมือนกับเธอที่เธอจะไปก็ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งและก็เหมือนกันจะไม่มีอะไรมาหยุดฉันไม่ว่าจะอีกกี่ฤดูกาลสลับผันฉันก็ยังไม่หยุดรักฝากความคิดถึงบอกผ่านไปกับจันโปรดพิจารณาชวนเธอมาไล่ระบำทวนทบทวนอีกครั้งกับคำที่ข้าพรรณนาก่อนที่เราสองมันจะลืมกันไปตามกาลเวลายังจำได้หมดคำทุกคำที่เธอนั้นพูดอะไรเอาไว้กับฉันทุกคำสัญญาที่ว่าเราจะเดินมันไปด้วยกันแล้วเหตุไฉนเราตัวเจ้าถึงผิดคำสาบานหรือเพียงว่าพานกับชายที่เจ้านั้นเคยได้ไฟปองพ่วงทำนองร่วมบรรเลงกับเพลงที่พาเศร้าตัวข้ามีอาจจะรับได้กับความรู้สึกที่มีทั้งหมดนั้นก็เลยต้องพึ่งพาบรรยากาศพร้อมกับเราท่านยังคิดเช่นไรเข้าใจยากทำไมไม่พูดแล้วใครจะเข้าใจเจ้าดังคำเก่าว่าลบในสงครามยังง่ายกว่าที่จะให้มาอ่านใจพวกสตรีนางลอยเล่ก็เล่เล่เหลี่ยมมารยาข้าคงต้องยอมแพ้ถึงแม้ว่าจะรักและถึงแม้ว่าคนจะศรัทธาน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 า มันไม่มีสิ่งใดมาฉุดรั้งก็เหมือนกับเธอที่เธอจะไปก็ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งและก็เหมือนกันจะไม่มีอะไรมาหยุดฉันไม่ว่าจะอีกกี่ฤดูกาลสลับผันฉันก็ยังไม่หยุดรักรู้ว่ามาวัดกับดอกฟ้าแต่ทำยังไงได้ถึงแม้ว่าใจจะอ่อนล้าไม่มีคาถาหรือมนตราที่ทำให้เวลามันเดินช้ารู้เอาไว้ซะต่อให้นานสักเท่าไหร่ข้าก็ยังรัก สิ่งใดหรือว่ามันสิ่งเดียวที่ข้าไม่อาจสามารถเอามันมาจากใครหรือว่าเป็นใจของเธอเองเองที่ต้องการจะ ย